ใช้กับเทพธิดามิโนทอร์และเจ้าหัวนกไปอย่างละครั้ง ยังถ่ายแก่นเวทเข้าถุงหนังได้อีกสองครั้ง เอ็ม พี ก็แทบไม่เหลือแล้ว สิ่งที่เหลือนอกจากแปลงค่า status คือ เอ็ม พี ของเรา หากใช้ เอ็ม พี จนหมดจะเกิดอะไรขึ้น ที่เหงื่อพวกนี้ออกเป็นเพราะเหตุนั้นเหรอไม่ได้การ เอ็ม พี ไม่ไม่พอจนไปถึงพื้นดินแน่ Paralyze เฮ้ย ไม่ได้ผลเหรอ
ไม่อนุญาตให้คุณใช้ skill เดิมกับเป้าหมายเดิมอย่างต่อเนื่องค่ะ
สเลม ใช้ skill เดิมกับเป้าหมายเดิมหลายครั้งไม่ได้เหรอ Poison สามารถใช้ skill อื่นซ้อนทับกันได้ อาจจะมีข้อจำกัดอื่นอีกสินะ กลับแล้วว่าเป็นผลจากการผลาญ เอ็ม พี ตัวเอง ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย เข้าใจนะมีแต่ต้องเดิมพันด้วยทุกสิ่งที่ตัวเองมี แต่ เอ็ม พี ของเราจะหมดก่อนหรือเปล่า หรือพวกแกทั้งหมดจะได้รับผลจากสถานะผิดปกติก่อนกันล่ะ ขอฉันหยุดพักบ้างเหอะ เจ้าพวกนี้มันมีอยู่ กี่ตัวกันแน่ Paralyze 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 เอ็ม พี ของเราเหลือน้อยลงแล้วเหรอ แย่แล้วสติมัน นั่นมันอะไรกัน ยังมีมาเพิ่มอีกนะเนาะ แบบนี้อันตรายเป็นบ้าเลยนะ <laughs> รู้อยู่แล้วล่ะนะถ้างั้น ก็เข้ามาลุยกันสักตั้งซะอย่าคิดว่ามันจบเห่แล้วจนกว่าจะถึงที่สุดจริงๆ Paralyze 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 พลังใจเรากำลังจะหมดแล้ว ตั้งแต่เมื่อกี้หรือเปล่า ไม่ไม่ขออีกสักครั้งก็ยังดี ใช้ปมของตัวประกอบเป็นแรงขับเคลื่อนสิ โทกะ มิโม
เลเวลคุณเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ เอ็ม พี ได้รับการฟื้นฟูค่ะ
Paralyze
การแปลงค่า status เพิ่มขึ้น
Paralyze อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเลเวลเพิ่มขึ้นล่ะโอ้ ได้รับค่าประสบการณ์จากพวกที่ตายไปเหรอ ค่าประสบการณ์มหาศาล หมายความว่า สามารถทำการต่อสู้ต่อได้แล้วสินะ Paralyze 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 Paralyze
เลเวล skill เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
ค่าประสบการณ์ skill ขึ้นอยู่กับจำนวนที่ใช้เหรอ การได้ skill ใหม่ขึ้นอยู่กับเลเวล skill ใช่ไหมอะไรก็ไม่สำคัญเท่าไปจากที่นี่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน ถ้าจะทำมันก็ทำได้นี่กำหนดหลายเป้าหมาย Paralyze skill เฉพาะตัวของเรา เป็นไปได้ว่ามีเพียงเทพธิดาที่ใช้ไม่ได้ผล แต่อัตราความสำเร็จหลังเข้าปราสาทร้าง ตอนนี้ยัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เจ้าพวกที่อยู่ด้านหลังพวกนั้นไม่มี target mark มีระยะที่ทำให้ติดสถานะผิดปกติอย่างนั้นเหรอ Paralyze
ไม่อนุญาตให้คุณใช้ skill เดิมซ้ำกันค่ะ
skill เดียวกันใช้ซ้อนทับกันไม่ได้ เอาเถอะเราก็คิดเอาไว้อยู่แล้วว่า มีกรณีที่ไม่อาจจะใช้ต่อเนื่องได้ Poison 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 Poison
เลเวล skill เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
สำหรับเราในตอนนี้ เจ้าพวกนี้ไม่ได้ต่างอะไรกับค่าประสบการณ์เลย Status Open Status เหมือนจะคำนวณจากเอาค่าเลเวลคูณกับค่าเริ่มต้นเหรอ มีเพียง เอ็ม พี ซึ่งมีค่าเริ่มต้นสูงที่เพิ่มขึ้น เราในตอนนี้ เอ็ม พี เปรียบได้กับเส้นชีวิต เป็นเชื้อเพลิงที่ปลดปล่อย skill ถ้าถูกใช้จนหมด โทกะมิโมริก็จะจบเห่อย่างสมบูรณ์
เลเวลเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ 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 เลเวลเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
เอาละ Sleep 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 Sleep
เลเวล skill เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
เท่านี้ Sleep ก็เลเวลสองแล้ว
เลเวลเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
ยังยืนยันไม่ได้ จะประมาทไม่ได้ แต่ก็ยังรอดมาได้ ถ้ามีพลังนี่ ต่อให้มากี่ตัวก็ฆ่าได้ ของที่ใช้งานได้มีแค่นี้เองเหรอ เริ่มจากหนีออกไปก่อน ต้องหาน้ำกับอาหารด้วยเลยนะ มนุษย์ที่ถูก monster ฆ่า อาหาร ขอของกินหน่อยเถอะ ของกิน วัว กับนก สร้างสถานะติดพิษคงหมดฤทธิ์แล้ว เดี๋ยว แข็งชะมัดเลย ถ้างั้น โอ้ย ข้างในร่างกายมันเป็นกรดหมดเลยหรือไงเนี่ย บัดซบเอ้ย ยังไงก็กะจะกำจัดผู้ถูกคัดทิ้งอยู่แล้วนี่ เวรเอ้ยไม่มีแรงแล้ว ยังไงตอนนี้อย่าเพิ่งขยับดีกว่า สีเปลี่ยนไปงั้นเหรอ แย่ละ ขอบเขตสีม่วงเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ยบัดซบเฮ้ย ใครมันจะมายอมแพ้ง่ายๆกันเล่า หนักจัง อะไรอยู่ข้างในเนี่ย เฮ้ย อร่อยจัง ถึงจะไม่รู้ว่ามันทำงานยังไง ไม่รู้ว่าจะมีอาหารอีกไหม นี่คือ unique item กากๆของเราเหรอ ใกล้ถึงเวลาแล้วสินะ
เลเวลเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ เลเวลเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ เลเวลเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
สภาพแวดล้อมย่ำแย่อย่างเช่นการสังหารหมู่ใช่เราเป็นคนทำเอง มันคือการกระทำที่น่าสะพรึงและขาดความเมตตามาก
เลเวลเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
นี่มันอะไรกันนะ
ได้เลย ต้องทำให้ได้ สักวันหนึ่งเราจะต้อง ฆ่าให้ได้ ถ้าไม่ฆ่า ก็ต้องถูกฆ่า
โทกะ
ขอโทษที่ให้รอนะ ไม่เป็นไรแล้ว ไปกับพวกฉันเถอะนะ
คุณลุงกับภรรยาทำให้เรากลายเป็นคนปกติ พวกเขามอบความอบอุ่นของมนุษย์ให้ อีกทั้งคอยสอนให้เป็นคนจิตใจดี เพื่อจะได้สามารถรับรู้ความเจ็บปวดของผู้อื่นเหมือนอย่างคนเหล่านั้นได้ ทั้งที่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นได้ แต่กลับไม่รับรู้อะไร ไม่มีอาการสั่นเทาหรือรู้สึกปวดร้าวกับการพรากชีวิตเลย มีแต่กลัวตัวเอง <laughs> มันช่วยไม่ได้นี่
ยอมรับตัวเราในตอนนี้สิ
เลเวลเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
Status Open อ๋อ มีแต่ต้องยอมรับมัน ตัวตนใหม่ของเรา โทกะมิโมริ Paralyze Poison
เลเวลเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
บรรยากาศเปลี่ยนไปนิดหน่อยอีกแล้วนะ อัญมณีนี่ ต้องถ่ายแก่นเวทเข้าไปอย่างนั้นเหรอ มีผู้ถูกคัดทิ้งมาได้ไกลขนาดนี้ด้วยเหรอ ไม่มีท่าทีขัดขืน เพราะไม่มีอาหารหรือน้ำก็เลยยอมรับความตายอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ นับถือใจพวกคุณจริงๆเลย เจ้าเจ้านี่มัน อัญมณีใช่ไหม หากขึ้นพื้นดินแล้วอาจจะเป็นต้องใช้มัน ขอโทษด้วยนะแต่ขอเอาไปแล้วกัน ยังมีที่อื่นให้สำรวจอีกไหม นี่เป็นห้องที่ยี่สิบห้าแล้วหรือเปล่า เทียบกับห้องอื่นแล้วถือว่าใช้ เอ็ม พี เยอะเอาเรื่องเลย คุณคือผู้ถูกคัดทิ้งเหรอ เสียชีวิตจากแผลนี้เหรอ โอ๊ะ อ่านตัวอักษรโลกนี้ออกด้วย
ชื่อของฉันคืออังกลินบารัตผู้คนมักเรียกฉันว่ามหาปราชญ์อังกลินแต่ว่าสำหรับบางคนแล้วชื่อเก่านั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าก็ได้ ชื่อนั้นก็คือ
ผู้กล้าแห่งความมืดอังกฤษ
นี่มัน
การตอบสนองแบบเดียวกับผู้กล้าแห่งความมืดที่แกร่งที่สุดสินะคะ
ฉันถูกบังคับให้ต้องมาที่นี่โดยฝีมือของเทพธิดาวิซิส ดูเหมือนว่าฉันจะหมดประโยชน์แล้วจนเกิดไปขวางหูขวางตาของเทพธิดาเข้า ถ้าเกิดตั้งใจจะรอดออกไปจากโบราณสถานแห่งนี้ ฉันก็อยากฝากฝังสิ่งที่นำติดตัวมาที่นี่พร้อมความปรารถนาแรงกล้า ไม่แน่ว่าฉันอาจต้องอยู่ที่นี่ในสภาพแบบนี้
นางเทพธิดาเฮงซวยเทพธิดาเรียกจอมมารว่าความชั่วร้าย แต่เทพธิดาเองนั่นแหละที่ชั่วร้ายที่สุด ส่วนเราได้แค่คิดจะล้างแค้นเทพธิดาโดยไม่มีความคิดที่จะช่วยโลกเลยอย่างนั้นเหรอ ความชั่วร้ายปะทะความชั่วร้ายปะทะความชั่วร้าย เป็นรูปแบบที่แย่มากเลยนะ ฮะ นี่คือรวมวิชาต้องห้ามเหรอ เป็นวิธีทำยาหรือไม่ก็อุปกรณ์เวทมนต์อย่างนั้นเองเหรอเนี่ย มันอาจจะพอมีประโยชน์บ้างก็ได้ ตำราคาถาต้องห้ามเหรอ อ่านไม่ออกเลย คาถาต้องห้ามเหรอ สิ่งที่มหาปราชญ์ผู้แข็งแกร่งที่สุดจงใจซ่อนไว้และพกติดตัวไป ต้องเป็นคาถาที่ทรงพลังมากแน่ หากสามารถถอดรหัสสิ่งนี้ได้ อาจจะกลายเป็นไพ่ตายตอนสู้กับเทพธิดาก็ได้นะ โทษทีนะ มันเป็นการแลกเปลี่ยนขอโทษด้วย อะไรกันเนี่ย ระวังผู้กลืนกินวิญญาณเหรอ ทุกคนถูกเจ้านั่นฆ่าตาย ดูเหมือนจะต้องไปเอาบางอย่างมาเปิดสินะ มันเชื่อมกับพื้นดินหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง มันก็ต้อง อยู่ใกล้กับที่นี่ อย่างไม่ต้องสงสัย ผู้กล้าแห่งความมืดที่แข็งแกร่งที่สุดนั้น กลับไม่อาจเอาชนะ monster ที่ชื่อผู้กลืนกินวิญญาณได้ Status Open ระหว่างทางมาที่นี่ เลเวลก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย หวังว่า skill นี้ จะพอทำอะไรได้บ้างนะ ไอ้นั่นมันอะไรอะ ใบหน้าเหรอ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ จะยังไงมันก็คือผู้กลืนกินวิญญาณ ภาระ เฮ้ย เจ็บเป็นบ้าเลยเวนเฮ้ย โดนชิงลงมือก่อนเลยเนี่ย ทันทีที่เรามีความคิดที่จะโจมตีลำแสงก็ทำงานทันที ไม่มีโอกาสโจมตีด้วย skill เลย เอาไงดี ต้องชิงอัญมณีเพื่อหนีออกไปด้วย แต่จะฆ่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย การจะสร้างสถานะผิดปกติมันจำเป็นต้องขานชื่อ skill ต้องใช้ความดังของเสียงในระดับหนึ่ง ระยะการโจมตีก็มีจำกัด ทำยังไงดี ทางแก้คือ พัฒนา status ให้ดีกว่านี้เหรอ ไม่สิ ขนาดสั่งให้ skill ทำงานยังไม่ได้เลยถ้างั้นก็ต้อง ออกมาเองเลยอย่างนั้นเหรอ เจ้านั่นเอาชนะชายที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดได้ เพราะงั้นอัตราการรอดชีวิตของผู้ถูกคัดทิ้งเลยเท่ากับศูนย์ ไม่ผิดแน่ เจ้าแห่งโบราณสถานคือมัน งั้นนี่ก็อาจจะเป็นการสู้เพื่อรอดในโบราณสถานร้างครั้งสุดท้าย
โบราณสถานเก่าแก่ ไม่แน่ว่าถ้าเป็นที่นี่อาจจะผ่านเจ้าพวกนั้นไปได้
ไม่มีการเคลื่อนไหว มันน่าจะรู้ว่าเรากำลังซ่อนตัวอยู่แถวนี้ ถึงอย่างนั้นกลับไม่โจมตีเลย ไอ้นั่นมันอะไรอะ น่าขยะแขยงจริง เข้าใจละ นี่คือการจำลองแสดงให้เห็นว่าผู้ถูกคัดทิ้งตายยังไง ใบหน้าผู้ถูกคัดทิ้งที่โดนฆ่าเป็นสีหน้าก่อนถึงแก่ความตาย ที่แสดงสิ่งนี้ให้เห็นก็เพื่อจะดูการตอบสนองของเรา นี่แหละความบันเทิงของผู้กลืนกินวิญญาณเจ้า monster พวกนี้ ไม่ว่าจะตัวไหนก็มีรสนิยมที่แย่ชะมัดเลย ฮะ เจ้านี่ พาราไลซ์ ต้องสร้างสถานะติดพิษ เฮ้ย เวรเอ้ยทำไม่ได้ ถึงจะตายไปแล้วครึ่งหนึ่งก็เถอะ แต่กับอีกฝ่ายที่อยู่ในร่างมนุษย์ skill พิษที่โหดร้ายแบบนั้นน่ะ ใครมันจะใช้ได้ลงเล่า อย่ามาล้อเล่นนะ ฉันน่ะ ตอนนี้ฉัน ยังไม่ได้ตกต่ำถึงขนาดนั้นไม่เหมือนกับแกที่ชอบเล่นสนุกกับวิญญาณของพวกมนุษย์ monster ยังพอทนแต่อีกฝ่ายที่มีรูปลักษณ์เป็นมนุษย์ เจ้าพวกนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสักนิดเดียว และจะให้ใช้พลังพิษนี้โจมตีได้ยังไงกันเล่า ฉันน่ะ ฉันยังมีความเป็นมนุษย์อยู่นะ อย่าเข้ามา พอเถอะ เราเป็นพวกพ้องกันไม่ใช่เหรอ เป็นมนุษย์เหมือนกันไม่ใช่เหรอ อย่าเข้ามา เจ้านี่สัมผัสได้ถึงความสิ้นหวังในตัวของเรา มันกำลังลิ้มรสอยู่เพราะได้เจอเหยื่อที่ดีที่สุดสีหน้าแบบนั้น เจ้านี่มันกำลังสนุกอยู่ พอได้แล้ว พอสักทีเถอะขอร้องละ อย่า อย่านะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ใครก็ได้ช่วยทีขอร้องนะใครก็ได้ช่วยที ใครก็ได้ใครก็ได้มาช่วยฉันทีเถอะใครก็ได้มาช่วยฉันที สัมผัสได้แล้ว ความยินดีของผู้กลืนกินวิญญาณความรู้สึกนั่น ดีที่สุด Paralyze ใช่ดีที่สุด ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดของแกช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่แกรอคอย ก็เลยเผลอชะล่าใจ แกไม่สังเกตบ้างเลยเหรอ ว่าฉันไม่ลดแขนซ้ายตัวเองลงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ใช่แล้วล่ะ มันคือจุดอ่อนร้ายแรงของพวกหยิ่งผยองในอำนาจ ทันทีที่คิดว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่าอีกฝ่ายทันทีที่คิดว่าชัยชนะมันอยู่ในกำมือแล้ว นั่นแหละคือความผิดพลาดร้ายแรง ที่ได้ทำลงไป
Level skill เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
ทุกอย่างเป็นการแสดงเนียนมากใช่ไหม <laughs> มันก็แหงอยู่แล้วล่ะ จะกี่วันจะกี่เดือนจะกี่ปี พยายามทำตัวดีๆ พยายามทำตัวปกติพยายามเป็นคนใจดี หลอกแม้กระทั่งตัวเองจนนึกว่ามันเป็นเรื่องจริง สุดท้ายก็หลงลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเองไปจนหมดสิ้น ฉันคนนี้ตัวประกอบอากาศธาตุแสนใจดีโทกับมิโมริทำการแสดงมาตั้งนานแล้วล่ะ พอยซันเห็นชัดว่าเจ้าพวกนี้มีเจตนาฆ่า ต่อให้แกเป็น monster ที่สร้างวิญญาณของผู้ถูกคัดทิ้งขึ้นมาก็เถอะ ฉันก็ไม่คิดจะปราณี หนามยอกก็ต้องเจอหนามบ่งตาต่อตาฟันต่อฟันบทขยี้ไม่ให้เหลือ status ฉันอ่อนสุดในโบราณสถานนี้ แต่ดีแล้วที่อ่อนสุด แม้จะต้องโดนดูถูก แต่เพราะอย่างนั้นถึงรอดมาได้ โดนผู้ถูกคัดทิ้งที่ตัวเองดูถูกนักหนาว่าเป็นขยะอ่อนแอเล่นเข้าไป ช่างเป็นจุดจบที่น่าสมเพชดีใช่ไหมล่ะนะพวกกลืนกินวิญญาณ หากพยายามทำการเคลื่อนไหวทั้งที่อยู่ในสภาพอัมพาต จะเสียหายเพิ่มเติมหรือเปล่า พอยซัน
Level skill เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
พอกันที หลับไปซะเถอะ สลีป
เลเวลเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
ดีจริงๆที่จะรอดชีวิตมาได้
มีความสุขเหมือนปราบด้วยมือตัวเองเลย
เอาชนะดราก้อนซอมบี้ได้เนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ
<laughs> ที่จะแปลกใจตอนพยายามกิน monster ก็เถอะ
ดีใจที่อัญมณีของเราจะได้มีประโยชน์แล้ว ถ้าน้อยไปก็ขอโทษด้วย
ขอบคุณที่ช่วยจัดการผู้กลืนกินวิญญาณให้นะ
ได้โปรดจัดการเทพธิดานั่นด้วย
ฉันไม่ได้มีข้อผูกมัดที่ต้องมายอมรับคำขอนั่นอยู่แล้วแหละนะ เอาเป็นว่าวางใจได้ ถึงเรื่องนั้นอาจจะใช้เวลานานหน่อยก็เถอะ แต่สุดท้ายแล้วจะต้องให้เทพธิดาเฮงซวยนั่นได้ชดใช้ผลกรรมอย่างแน่นอน ไปก่อนนะ
大丈夫と強がってみせた。言い聞かせるようにそっとうなずいて遠くなってくいくつもの思い出にさよならをつけたあの日。知らない街のすれ違った誰かにあなたの姿重ねて、緩んだ糸を結び直して振り向かず歩き出した。時計の針が止まってくれたらなんて思ってしまうよ。守りたいものがあって譲れないものがあるから、迷いながらこの道をまた進んでこう。目指したい場所があって変わらないものがあるから、私はまだ強くいられるんだ。